ได้เวลาสนุก ฉลาด รอบรู้กับพี่ลูรูแล้วจ้า สวัสดีจ้าน้องๆ น้องๆรู้จักคำว่า โอท็อปไหมจ๊ะ แล้วรู้ไหมว่ามันมีความสำคัญอย่างไร โอท็อปก็คือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่คนในชุมชนผลิตขึ้นมา มีคุณภาพและมาตรฐาน สามารถนำผลิตภัณฑ์นั้นไปขาย และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วยจ้า ลองฟังเรื่องที่พี่รูรูเล่าถึงครอบครัวนี้สิจ๊ะ น้องๆ มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง พวกเขามีอาชีพทำนา และเมื่อว่างเว้นจากการทำนา ก็จะปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทุกคนช่วยกันเก็บใบหม่อนมาเลี้ยงตัวหนอน จนกลายเป็นดักแด้ แล้วก็นำเส้นไหมจากดักแด้ มาทอเป็นผ้าไหมผืนใหญ่ๆด้วยจ้ะน้องๆ ส่งผ้าไหมไปขาย ก็จะเป็นรายได้ของครอบครัวอีกทาง ผ้าไหมนี่แหละ ที่ถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป แล้วน้องๆรู้ไหมว่า ภูมิปัญญาครอบครัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับโอท็อปด้วยนะ ครอบครัวที่พี่รูรูเล่าให้น้องๆฟังไปแล้วนั้น มีการทอผ้าไหมมานานแล้ว ตั้งแต่รุ่นทวดมาถึงย่ายาย แล้วมาจนรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกหลาน ซึ่งจะมีการพัฒนาลวดลาย สีสันขึ้นใหม่ ตามความต้องการของตลาด ผ้าไหมก็จะขายง่าย ได้ราคาสูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับความหมายของภูมิปัญญาในครอบครัว คือนำความรู้ ความสามารถที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต มาใช้สืบต่อกัน จนถึงปัจจุบัน โอ้โห ผลิตภัณฑ์โอท็อปเนี่ย เกิดจากภูมิปัญญาครอบครัวแท้ๆเลยนะจ๊ะน้องๆ คนไทยนี่เยี่ยมจริงๆเลย แต่เอ๊ะวันนี้พี่รูรูคงต้องขอตัวก่อนแล้วละจ้า เอาไว้จะหาเรื่องสนุกๆมาเล่าให้ฟังอีกนะจ๊ะ สวัสดีจ้า